เปิดตอนแรกมานำโด่ง ตอนล่าสุดกลับได้เท่านี้ เรตติ้งฟ้าเพียงดินที่คว้าปรางเล่นข้ามช่องครั้งแรกหลังออกช่อง 3 เคมีความฟาดเข้าขากันได้ดีสุดๆสำหรับพระนางฟิล์มธนภัทรกาวิละและปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลที่เปิดตัวละครฟ้าเพียงดินช่องวัน 31 เพียง 2 ตอนแรก เรตติ้งทั่วประเทศวิ่งฉิวอยู่ที่ 2.71 ถือว่าเป็นละครหลังข่าวที่เปิดตัวสูงสุดในปี 2565 มีผู้ชม 5.2 ล้านคน โดยความปากแจ๋วของพระนางฟาดกันมันสนั่นจอจนแฟนละครยกนิ้วให้ในความแซ่บที่เรตติ้งตอนล่าสุดช่องวัน 31 ฟ้าเพียงดินคว้านางเอกสาวหน้าหวานข้ามช่องครั้งแรก ปรางกัญญ์ณรัณประกบคู่พระเอกลูกรัก ฟิล์มธนภัทรเรตติ้งยังดี 2.2 งานนี้ฟิล์มปรางพระนางตอนโตแบบกินกันไม่ลงด้านพระนางรุ่นเล็กอย่างน้องมะลิพาขวัญสหวงศ์ลูกสาวปอทฤษฎีและน้องเจ้าคุณพัชนกชนพันสังทั้งคู่ก็เล่นได้อินกับทุกโมเมนต์ทำเอาแฟนละครเทใจรักปรบมือให้กับ inner ความดราม่าของทั้งคู่ที่เล่นได้กระแทกใจแฟนละครไปเต็มๆแค่เริ่มยังจัดหนักกันขนาดนี้หลังจากนี้สนุกสุดเข้มข้นแบบไม่ต้องสืบบอกเลยออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางช่องวัน 31 เรื่องย่อฟ้าเพียงดินเป็นเรื่องราวการกลับมาทวงคืนสมบัติของสาริกา กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลทายาทเพียงคนเดียวของพลโทสรายุทธพันเอกวันชนะสวัสดีที่ชีวิตพลิกผันต้องไปอาศัยอยู่กับบุญทองสรุตวิจิตรานนท์ตั้งแต่ยังเด็กหลังพลโทสรายุทธชีวิตเพราะกับคนร้ายที่ดักขณะเดินทางกลับประเทศไทยพ่อของเธอขอร้องบุญทองที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นให้ช่วยดูแลลูกสาวพร้อมกับบอกความลับบางอย่างแก่สาริกาเกี่ยวกับบ้านสรายุทธพิชัยเมื่อสาริกาโตขึ้นเธอเฝ้าดูความเป็นไปของบ้านสรายุทธพิชัยรอเวลาที่จะเปิดเผยความจริงกลับเข้าไปทวงทุกอย่างที่เป็นของเธอคืนแต่ดูเหมือนว่าจะช้าไปเมื่อพิทักษ์กัปตันภูทะเนศน้องเขยของพลโทสรายุทธประกาศว่าสมบัติทั้งหมดของนายพลสรายุทธจะต้องตกเป็นของเทวราชธนภัทรกาวิละในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของสรายุทธพิชัยงานนี้เมื่อสมบัติถูกเปลี่ยนมือพร้อมความลับที่ถูกปิดเธอผู้เป็นทายาทที่แท้จริงจึงต้องทำทุกทางเพื่อเปิดโปงและทวงทุกอย่างที่เป็นของเธอคืน